ก่อนจะเป็นรอบเดือนหนึ่งอาทิตย์ จะปวดหัว เวียนหัว ปวดท้อง ปวดตัว มีไข้นะคะ จนผ่านรอบเดือนไปหลายวันเนี่ยถึงจะหาย อยากจะถามว่าอาการแบบนี้เนี่ยผิดปกติไหมคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
เป็นอาการเรียกว่าอาการก่อนเป็นประจำเดือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะ ซึ่งถ้ามันเป็นรุนแรงนะคะ เป็นทีไรก็ต้องพักผ่อน
อืม
นะคะ อันนี้อาจจะต้องพบแพทย์เพื่อปรับฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ
คืออาการก่อนเป็นประจำเดือนเนี่ยนะคะ อาการส่วนใหญ่ก็คือปวดหัวปวดเมื่อยนะคะ
อืม
ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวรวมถึงโมโหหงุดหงิดเครียดซึมเศร้า จะเป็นก่อน
ค่ะ
จะเป็นก่อนเป็นประจำเดือน แล้วพอเป็นประจำเดือนแล้วหาย ให้วินิจฉัยว่าเป็นอาการก่อนเป็นประจำเดือน
อืม
คือเป็นประจำเดือนแล้วหาย แต่ถ้าอาการนี้เป็นทั้งเดือน
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ อันนี้ต้องไปหาสาเหตุนะคะ ทีนี้อาการก่อนเป็นประจำเดือนเนี่ย
<laughs>
ฟังแล้วก็คือไม่ได้รุนแรง พอพบแพทย์ก็ปรับฮอร์โมนก็จะดีขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ารุนแรง
อืม
เรียกว่าเป็นอาการซึมเศร้าก่อนเป็น เป็นประจำเดือนนะคะ ก็คือจิตใจจะหดหู่ อันนี้อันตรายมากนะคะ บางคนถึงกับทำงานไม่ได้
อืม
นะคะ อันนี้ควรจะต้องพบแพทย์เพื่อรักษานะคะ
ค่ะ อะ อย่างงี้นี่มีอาการ มี เอ่อ วิธี ท บรรเทาไหมคะคุณหมอ สมมุติว่าเราอยากให้อาการแบบนี้เนี่ยมันอาจจะลด ลดลงหน่อย บางคนอาจจะกระทบกระเทือนกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันในช่วงที่เป็นประจำเดือน มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อาการนี้เขาเชื่อว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์
อืม
ดังนั้นในคนที่สมาธิดีปลงตกมันไม่ค่อยเป็น
ค่ะ
นะคะ ไม่เครียดอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆก็คืออาการก่อนเป็นประจำเดือนนี้นะคะ ก็สามารถบรรเทาโดยนะคะ เรื่องธรรมดาของชีวิตเลย หนึ่งก็คือลดความเครียด
อืม
สอง ออกกำลังกายนะคะ สาม ผ่อนคลาย เช่นมีอาการก็แช่น้ำอุ่นนะคะ
อืม
หรือว่านะคะ กินยา กินสมมติเรานอนไม่หลับนะคะ ก่อนเป็นประจำเดือนอาจจะกินยานอนหลับ
ค่ะ
ช่วยนะคะ
ๆ
แต่ถ้ามันเป็นจะต้องกินอยู่ทุกเดือนเลย
อืม
พบแพทย์เลยค่ะ แก้ปัญหาคือปรับฮอร์โมน เชื่อว่าฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ เกี่ยวข้องกับอาการนี้ก็จะมีการปรับฮอร์โมนเข้าไปช่วยนะคะ ตรงนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อา มีทางออกอย่างแน่นอนนะคะ สังเกตดูว่าเรารับมือไหวหรือเปล่า ถ้าเริ่มทุกเดือน ทุกเดือนแล้วมันไม่ไหวหรือเป็นหนักขึ้นเนี่ย พบคุณหมอโดยด่วนเลยนะคะ